ย้อนคำทำนายหมอปลาย ผ่าดวงทักษิณชินวัตร หลังกลับไทยถูกขังในเรือนจำจากกรณีที่เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ได้เดินทางมาด้วยเครื่องบินส่วนตัวมาจากประเทศสิงคโปร์ ลงจอดที่อาคารจอดเครื่องบินส่วนตัว เอ็ม เจ็ด ท่าอากาศยานดอนเมือง ท่ามกลางนักการเมืองและประชาชนที่มารอต้อนรับจำนวนมากต่อมานายทักษิณชินวัตรก็ได้โดนคุมตัวส่งเรือนจำพิเศษกรุงเทพในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังกลับถึงไทยและศาลฎีกาได้พิพากษาจำคุก แปด ปี สาม คดี ซึ่งทางกรมราชทัณฑ์ก็ได้ออกมาแถลงถึงอาการป่วยและแนวทางการรับตัวนายทักษิณคุมขังในเรือนจำ โดยได้ระบุว่ากรณีของนายทักษิณชินวัตรเป็นกลุ่มเปราะบางอายุเกิน หกสิบ ปี ดูจากประวัติการรักษาและผลการตรวจจากแพทย์พบว่านายทักษิณมีโรคประจำตัว ต้องติดตามโดยแพทย์เฉพาะทางตลอด เบื้องต้นได้แยกขังไว้ที่โซนพิเศษ แดนพยาบาล แดนเจ็ด สถานพยาบาลในเรือนจำ โดยแยกคุมขังเพียงคนเดียว โดยมีเจ้าหน้าที่เฝ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหากย้อนไปก่อนหน้านี้หมอปลายพรายกระซิบก็ได้เคยออกมาเตือนอดีตนายกทักษิณชินวัตร หลังจากที่มีกระแสข่าวจะกลับประเทศไทยในช่วงกรกฎาคมถึงสิงหาคม หกหก โดยมีการเลื่อนเรื่อยมา โดยทุกครั้งที่ท่านอดีตนายกบอกจะกลับไทย ไทยรัฐทอล์กถามหมอปลายเสมอว่าดวงของอดีตท่านนายกจะเป็นอย่างไรหากกลับมาจริงๆ และจะเป็นไปได้กลับมาดีหรือว่าไม่ดีอย่างไรบ้าง ย้อนคำทำนายอีกครั้ง ซึ่งหมอปลายก็ได้ระบุว่า ท่านยมพูดทุกครั้งว่าไม่อยากให้กลับ เพราะฉะนั้นจะอยู่ใกล้ๆนี่หรืออยู่ที่ไหน คุณทักษิณจะเปลี่ยนใจได้นะ ท่านยมบอกว่าเขาพยายามมากๆ ถ้าเข้ามาก็เข้ามาแบบลับๆก่อนแล้วถึงจะประกาศแต่ทุกครั้งเตือนว่าให้รักษาชีวิตตัวเองดีกว่า จะไม่ปลอดภัย ยอมเสียสัจจะเถอะบอกจะกลับมา ยี่สิบ ครั้งใช่ไหมคะ มีครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด เถอะ เพื่อชีวิตของตัวเองและครอบครัวจะปลอดภัยกว่า ถ้ารออีก สาม ปีจะกลับมาแบบพิเศษ แต่ถ้ากลับในปีนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็มีโอกาสติดคุก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์